การเปิดก้อนเชื้อเห็ดขอนนะคะ อันดับแรกเราจะสังเกตก้อนเชื้อนะคะ ให้เชื้อขาวนะคะ ทั้งก้อนนะคะ แบบนี้นะคะ พอเชื้อขาวทั้งก้อนแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการเปิดค่ะ วันนี้คือวันที่1นะคะ เราก็เอากระดาษออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ช้อนนะคะ โดยใช้ตรงปลายช้อนนะคะ แคะเอาเม็ดข้าวฟ่างออกให้หมดค่ะ ก็จะแคะออกหมดประมาณนี้นะคะ พอแคะหมดเสร็จ เราก็จะเอาถุงขึ้นนะคะ แล้วก็เอาคอออกค่ะ แล้วเราก็พับเหมือนเดิมนะคะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 1-2 คืนนะคะ พอผ่านไป 1-2 คืนนะคะ ก้อนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือหน้าก้อนนะคะ ก็จะรัดตัวนะคะ เวลาที่เราอ้ากว้างมันก็จะ ก้อนเชื้อนะคะ ก็จะไม่หลุดติดถุงนะคะ ฉะนั้นเราเลยต้องไว้ 1-2 คืนค่ะ พอวันที่2นะคะ หลังจากเราไว้1คืนแล้วนะคะ เราก็จะทำการเปิดนะคะ ให้กว้างประมาณนี้ค่ะ พอเริ่มขึ้นจุดเห็ดเล็กๆนะคะ ขึ้นมานะคะ เราก็อ้าให้กว้างนะคะ กว้างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้คัตเตอร์ค่ะ กรีดตรงบริเวณขอบนะคะ นี่ค่ะ พอเกาะกรีดบริเวณขอบเราก็สามารถเริ่มรดน้ำได้เลยค่ะ วิธีการเปิดก็ประมาณนี้นะคะ โรงเรือนที่เราใช้วางก้อนเห็ดขอนนะคะ เราก็จะใช้โรงเรือนนะคะ ที่คลุมด้วยพลาสติกนะคะ สีดำนะคะ โดยเราคลุมพลาสติกเราจะคลุมไม่ต้องมิดมากนะคะ ด้านบนให้ปล่อยช่องมีอากาศระบายนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าหากเป็นชั้นวางนะคะ เป็นพวกชั้นวางรองเท้าหรือ ชั้นวางของนะคะ เราก็ใช้พลาสติกคลุมเหมือนกันค่ะ วิธีการรดน้ำด้วยสายยางนะคะ เราก็จะใช้สายยางนะคะ ที่มีหัวปรับนะคะแบบนี้นะคะ เพื่อทำการรดนะคะ เราสามารถรด โดยยืนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สาดขึ้นลงได้เลยนะคะ ถ้าหากเราไม่มีหัวปรับแบบนี้นะคะ เราก็บีบสายยางให้เป็นละอองฝอยแบบนี้ได้นะคะเนี่ยค่ะ ก็สามารถลดบริเวณหน้าก้อนได้เลยนะคะ ลดขึ้นลงแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เฉพาะสำหรับเห็ดขอนเท่านั้นนะคะ เห็ดขอนนะคะ เราจะรดน้ำแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นแค่นั้นพอค่ะ ถ้าวันไหนอากาศชื้นๆก็อาจจะรดแค่วันละ1ครั้งก็พอนะคะ ถ้าหากช่วงที่ไม่มีเห็ดนะคะ ช่วงที่เห็ดพักหน้านะคะ เราก็สามารถงดน้ำได้ประมาณสัก 2-3 วันแล้วค่อยเริ่มรดนะคะ วิธีการเก็บเห็ดขอนนะคะ เราจะใช้กรรไกรหรือ มีดนะคะ ตัดเห็ดตรงบริเวณ ชิดโคนนะคะ แต่ให้ไว้โคนนิดนึงนะคะ เราจะตัด ทีละดอกนะคะ หรือ2ดอกถ้าหากมันติดกันนะคะ ถ้าหากตัดเราจะไว้ตีนเห็ดนิดนึงนะคะ เหมือนดังก้อนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ตัดไปแล้วนะคะ เราก็จะเหลือตีนนิดนึงนะคะ ตีนตัวนี้เขาก็จะเน่าแล้วก็จะกลายเป็นเชื้อเห็ดต่อไปนะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ทุกก้อนเลยทุกดอกเลยนะคะ ตัดทีละดอกค่ะ ใช้กรรไกรหรือมีดนะคะ พอเราตัดเห็ดขอนแล้วนะคะ เราก็จะเอาเห็ดขอนมาใส่ในกระเชอนะคะ เราจะไม่ใส่ถุงนะคะ เพื่อที่เห็ดขอนเราจะเก็บได้นานค่ะ ถ้าหากไม่มีกระเชอนะคะ ก็ใช้เป็นตะกร้าได้นะคะ ถ้าหากตะกร้ารูใหญ่เกินเราก็รองด้วยกระดาษก่อนนะคะ แล้วเราก็เอากระดาษปิดเหมือนดัง นี้นะคะ นี่ค่ะ เห็ดขอนที่เราตัดก็จะลักษณะประมาณนี้ค่ะ ที่ตัดมานะคะ ถ้าเราเก็บรักษาแบบนี้เราจะใส่ตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์นะคะ วิธีเราเก็บดอกนะคะ เราจะเก็บดอกที่ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ ตรงหน้าดอกนะคะ ยังไม่ขึ้นลายนะคะ ก็คือยังเป็นสีนวลอยู่นะคะ แต่ถ้าขึ้นลายแบบนี้นะคะ อันนี้คือเห็ดจะแก่แล้วนะคะ ฉะนั้นเราต้องเก็บตอนที่ดอกเขายังไม่ขึ้นลายนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็มีความสุขกับการเลี้ยงเห็ดขอนนะคะ วันนี้ก็สอนเพียงเท่านี้ค่ะ